จังหวัดจันทบุรีเมืองผลไม้ของภาคตะวันออกไม่ได้มีดีแค่ทุเรียนและมังคุดเท่านั้น แต่มะปี๊บหรือส้มจี๊ดผลไม้ลูกเล็กรสชาติเปรี้ยวอมหวาน คู่ครัวคนจันทร์มายาวนานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี วันนี้กำลังถูกยกระดับให้กลายเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ภายใต้การผลักดันของสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชนหรือ BEDO ซึ่งเดินหน้าสนับสนุนสินค้าชุมชนจากฐานทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดรายได้ยั่งยืนในพื้นที่ การลงพื้นที่ครั้งนี้นำโดยดร.ธนิต ชังถาวร ผู้อำนวยการ BEDO ภายใต้กิจกรรม Experiencing Biodiversity and จี ไอ Story เพื่อเผยแพร่ศักยภาพของส้มมะปี๊ดจันทบุรี ที่มีความโดดเด่นทางรสชาติ กลิ่นหอมเฉพาะตัว และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมายาวนาน BEDO มุ่งเชื่อมโยงให้เกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากมะปี๊บ ตั้งแต่ผลสด แปรรูปไปจนถึงสินค้าเชิงสร้างสรรค์ เพื่อให้กลายเป็นสินค้าชุมชนที่เติบโตในตลาดได้อย่างยั่งยืน หนึ่งในต้นแบบความสำเร็จคือ วิสาหกิจชุมชนพัฒนาทรัพยากรชีวภาพ ตำบลวันยาว อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ซึ่งรวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกและแปรรูปมะปี๊บหลากหลายรูปแบบเช่น น้ำมะปี๊บพร้อมดื่ม มะปี๊บอบแห้งซอส และผลิตภัณฑ์จากเปลือกมะปี๊บ รวมถึงเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงชีวภาพ สร้างรายได้และอาชีพให้กับคนในชุมชนอย่างต่อเนื่อง BEDO ยังได้เชื่อมโยงความร่วมมือกับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ และปิดจันทร์ที่ต่อยอดมะปี๊บเป็นสินค้าเครื่องดื่มและของฝากชื่อดังของเมืองจันทร์
ในส่วนเรื่องการพัฒนานะครับ เราก็ส่งเสริมเรื่องการใช้นวัตกรรมนะครับ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีนะครับ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทั้งหลายนะครับ วันนี้จะเห็นว่ามันเริ่มตั้งแต่ทำน้ำมะปี๊ดนะครับ น้ำมะปี๊ดเข้มข้นนะครับ ก็สามารถเก็บได้นานนะครับ หรือมะปี๊ดผงนะครับ ที่ผ่านกระบวนการฟรีซดรายนะครับ แล้วสิ่งที่เราต่อยอดการที่เราเอาผลิตภัณฑ์ชุมชนไปขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับ มันเหมือนเป็นการจด รับรองเขาเรียกว่า local branding ของผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบรนด์ของชุมชนในเรื่องมะปี๊ดจันทบุรี
การลงพื้นที่สวนต้นแบบสวนพิจิตรพายัพของนายวีรวิทย์วัฒนาหรือเฮียแจ้ เกษตรกรผู้ปลูกมะปี๊บกว่า สามร้อย ต้น โดยใช้ระบบเกษตรอินทรีย์ และลดน้ำละอองหมอก เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องการผลิตแบบยั่งยืน ที่ BEDO ต้องการผลักดันให้เกิดขึ้นทั่วประเทศ
ลูกมันจะเด่นกว่าเขาพื้นเมืองจันทร์นะถ้าเป็นทางปราจีนทางลพบุรีนี่จะเป็นพันธุ์ไม้ประดับลูกเล็กแรกๆก็ยังไม่มีตลาดนะครับผมก็ค่อยๆหาไปแล้วก็พอดีมาเจอกันก็เริ่มทำก็เลยได้ตลาดครับ ก็เคียงคู่กันมากับเนี่ยระบิดจันทร์ครับตั้งเริ่มแรกเลย
การดูแลรักษานี่คือง่าย
ง่ายมากครับ ง่ายมาก
โครงการนี้จึงไม่เพียงตอกย้ำคุณค่าของมะปี๊บจันทบุรีในฐานะผลไม้พื้นบ้าน แต่ยังเป็นต้นแบบการพัฒนาเศรษฐกิจฐานชีวภาพที่สร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรอยยิ้มให้คนในชุมชนด้วยพลังของธรรมชาติและภูมิปัญญาท้องถิ่น